โอ้ย น้ำอย่างดีพี่น้อง โอ้ ครับ สุดยอดเลย ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมพรานผึ้งพงทาซานปลาแดกครับ พันชลาหน้าตาดีหน้าตาสุดยอดนะครับ ได้งานนะครับ ต้นมะขาม ต้นบ่สูงนะครับ มักต้นแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจั่งใดล่ะ มันขึ้นง่ายลงง่ายนะครับ ผึ้งกำลังพอดีๆ นะครับ ท่าทางคือที่มีน้ำอยู่ดอกนะครับ อยู่ข้างทางเสียงรถวิ่งวื้อๆ นะครับ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ ช่องทางใดก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ที่เป็นเฟซบุ๊กก็พรานผึ้งพงทาซานปลาแดกนะครับ อยากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ก็ที่กลิ่นเกสรป่า กดฟอลโล่ที่ทาซานปลาแดกแฟนเพจ ฝากนำเด้อครับเด้อ ไปขึ้นไปชมกันข้างเทิงครับ เหลาหลายมันแหลม อ่ะ พี่น้องพร้อมแล้วนะครับ ต้นบักขาม โอ้ ก็ว่ามันหายไปจากต้นบักบกนะครับ มาอยู่ต้นบักขาม อ่ะ ง่ายๆ เองดอกครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ไปชมกันข้างเทิง คบติดปลอดภัย คบไม่ติดมันอันตราย ก็สิเต็มดีอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย อ่ะ คือสิอากลากอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เป็นได คบติดบ่ โอ้ มีหนาม ไอ้ขัดเข้า ไอ้หนามอีแถว หนามเขียว ราชาปัก โอ้ย น้ำอย่างดีพี่น้อง โอ้ ครับ สุดยอดเลย ไม่ น้ำสุดยอดครับ น้ำอะไรล่ะเว้ย มาแต่ไหนล่ะนี่ โอ้ย น้ำ สะออนน้ำครับ พี่น้องเอ้ย สวยแท้ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย อู้ น้ำงามพี่น้อง โอ้ย แม่ เชือก หนาม ไม่หมดเป็น ไป พี่น้อง ลงครับ อู้ หนาม พ่อแม่ อู้นะ พี่น้อง หนามเขียว อู้ พันนี่แก โอเคครับพี่น้องครับ รังขาวๆ หนามสวยๆ ครับผม หนามนะครับ คิดว่าสิได้กินหมูบัดใด โอ้ย หนามเขียวนะครับ เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลัง ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ สะดวกช่องทางใดก็เรียนเชิญนะครับ เฟซบุ๊กก็พรานผึ้งโพงทาซานปลาแดกนะครับ แล้วก็ทาซานปลาแดกแฟนเพจนะครับ ก็ฝากไปกดฟอลโล่นะครับ และอย่าลืมนะครับ กลิ่นเกสรป่าก็ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ติ๊งติ๊งนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นอันว่าสวัสดี ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิป สวัสดีครับผม